สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ทดสอบนะฮะการยิงเป้าในระยะ 10 เมตรกับ 25 เมตรนะฮะสำหรับท่านหญิง ที่มีความสงสัยนะฮะถามมาในช่องฮะว่า ลูกซองนะฮะยิงไกลๆโดนไหมนะฮะก็ เดี๋ยวจะมา ยิงให้ดูเลยครับว่า มันจะโดนหรือไม่โดนฮะ ตัวนี้เป็นลูก9ครับเป็นลูก9โอเค เดี๋ยวเราจะทำยิงหนึ่งนัดนะฮะไปที่เป้านะเดี๋ยวหันกล้องไปดูที่เป้าครับผม ส่วนนี้นะฮะเป็น เอียร์บัคนะฮะพกพาใช้ง่ายนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจได้นะฮะ แกะง่ายฮะใช้คล่อง ไม่มีสายด้วย เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรา มาลอง ทดสอบกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ปืนเคลียร์นะครับผม ที่ต่อ อันนี้ก็เป็น ระยะ 10 เมตรนะฮะลูกซองเบอร์ 9นะฮะก็จะเห็นกลุ่มกระสุนนะฮะก็ ในระยะ 10 เมตรก็ยังไส้แตกอยู่ฮะยังไม่รอดนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปอยู่ที่ตรงสุดสนามถ้าประมาณ 25 เมตรฮะก็จะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวตากล้องเราอยู่นี่เดี๋ยวผมไปเอาเป้ามา เดี๋ยวเราจะทำการเขียนเป้านะครับผมเพื่อให้เห็นความชัดเจนนะครับว่าความต่างจะเป็นยังไงฮะ นี่นะฮะเป็นขนาด ความ ยาวของสนามประมาณ 25 เมตรดูจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นครับผม ก็ไกลอยู่พอสมควรนะฮะก็น่าจะเพียงพอต่อการป้องกันตัวนะฮะเดี๋ยวจะมาดูฮะว่า กลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงจะโดนไหม เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ ปืนเคลียร์นะครับผม มาดูกันครับ นี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ในระยะ 25 เมตรนะฮะ ลูก9นะฮะเข้ากี่นัดนะ1 2 3 4 5 6 7 เข้าไปถึง 7 นัดนะฮะ ก็ อันนี้ไม่นับฮะ นับเฉพาะแค่ตัวในเป้าก่อนนะ7 นัดนะฮะก็ น่าจะเพียงพอต่อการหยุดยั้ง โจรผู้ร้ายนะครับผมก็เป็นคำตอบได้ดีนะฮะสำหรับท่านที่ถามผมมานะฮะว่า ลูกซองยิงไกลๆโดนไหมฮะโดนนะฮะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคงไม่มีใครจะยิงกันในระยะ 200-300 เมตรนะฮะอันนั้นน่าจะเป็นในรูปแบบของสงครามนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยก็คือลูกซองเนี่ยถูกออกแบบมาให้ ใช้ในพื้นที่ในมุมที่จำกัดนะฮะ เพราะมันสามารถหยุดยั้งได้เร็วนะฮะก็น่าจะเพียงพอนะสำหรับประชาชนที่จะเอาไว้ป้องกันตัวบ้านและสวนนะฮะ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปอยากจะไปทำการ ยิงนะฮะนัดต่อๆไปเราจะให้ดูในไอตัว reaction นะฮะของตัวปืนครับว่ามีแรงถีบขนาดไหน มี อีกสิ่งหนึ่งที่ความต่างกันนะฮะระหว่างปืน ลูกซองนะฮะระหว่าง pump action กับตัวที่เป็นยิงพวก automatic อะไรพวกนี้ฮะตัว magazine นะฮะ โดยส่วนตัวผมนะที่จับ feel ความรู้สึกนะฮะตัว pump action นะฮะจะมี ความรู้สึกที่แน่นและหนักหน่วงกว่านะฮะในการยิงนะฮะสำหรับตัวผมเนี่ยอย่างการ ยิงแผ่นเพจตัวเนี้ย ถ้าเกิดเป็นตัว magazine เนี่ยยิงไกลๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยล้มนะฮะอาจจะล้มยากนิดนึงล้มเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัว pump action นะฮะในระยะเดียวกันนะฮะ ล้มเลยฮะ ด้วยแรงอัดที่เยอะกว่านะฮะเพราะว่ามันไม่มีสปริงถอยหลังให้ ตัวแก๊สเนี่ย เล็ดลอดออกมาด้านหลังได้เยอะเท่าตัว pump action นะฮะตัว pump action เนี่ยก็จะดันไว้ ทำให้มีแรงดันที่เยอะกว่าทำให้เวลาแรงการปะทะเวลาโดนแผ่นเพจก็จะโดนเยอะกว่านะฮะ อันนี้โดย feel ความรู้สึกส่วนตัวที่สัมผัสได้นะฮะท่านที่ยิงปืนลูกซองก็น่าจะจับความรู้สึกตรงนี้ได้ดีครับผมเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัว reaction ครับผมสวัสดีครับ